วันนี้ก็จะเดินทางไป ธุดงคสถานบ้านนา ออกกี่โมงนะครับ บ่ายโมง <coughs> หลังฉันเพล ญาติโยมจะไปส่งไหม <laughs> ไปเยี่ยมกันแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวหลวงตาก็โทรตามเองแหละ <laughs> ไปนอนก็ได้ มี พื้นที่ให้กางเต็นท์ เต็นท์ทหาร สะอาดสะอ้านแล้ว เขาส่งรูปถ่ายมาให้ดูแล้วเมื่อวานนี้ ตุ๊กแกก็ ไล่ออกหมดแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยตัว <laughs> ตะขาบก็มี งูก็มี อ่า <laughs> ผม มีอยู่ปีหนึ่งพาไปที่ชะอำนะครับ เป็นธุดงคสถานแห่งหนึ่งที่เราพาไป ชะอำเนี่ยมันมันอยู่ด้านหลังซันตรุณี มันก็จะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเขาใหญ่ ด้านซ้ายก็จะเป็นเขานางพันธุรัตน์เคยไปไหม เขานางพันธุรัตน์ก็จะเป็นใน ฝั่งทะเลใช่ไหม อ่าใช่ เสร็จแล้วก็ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ที่งูจงอางจากเขาใหญ่เนี่ย มันจะผ่านไปเขานางพันธุรัตน์ กลางคืนน่ะมันจะมาแล้ว กลางคืน ประมาณสัก มืดมืด สองสามทุ่มเนี่ยมาแล้วเดินทางข้ามมันเป็นมันทางข้ามของมันธรรมดานี่แหละ บางทีตัวขนาดนี้โอ้โหนี่สามเณร เขียวอือเลย ดำยาวสองเมตร ครับมาเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่จีบกันมา หนุ่มสาวมา ผัวเมียมามีลูกก็มี มา ธรรมดาครูไว้อย่างนี้โอ้โหเณรนี่ นั่งสมาธิแบบ นิ่งเลยนะ ไม่มีใครกระดุกกระดิกเลย บางทีมัน เมื่อก่อนเรานอนกับพื้น โหมามันอยู่ข้าง เต็นท์เลย ต่อมาก็เลยยกแคร่ขึ้นมาเพื่อให้มันมานอนใต้แคร่ <laughs> มานอนอยู่ใต้แคร่แทน ห้องน้ำห้องน้ำก็ต้องระวัง อยู่ ป่าก็ สวดมนต์บท วิรูปักเข หิเมเมตตังเมตตังเอราปะเทหิเม สัพพยาปุตเตหิเมเมตตังเมตตัง อาทานหมดละกันหาโคตมะเกหิจะอปาดเกหิเมเมตตังเมตตังดีปาดเกหิเมจตุปเด หิเมเมตตังเมตตังพหุปเดหิเม สวดให้จบนะครับ แต่สวดทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หา หาบทสวดไม่ทันแน่ การบวช เป็นการทดสอบ ความ แข็งแรงของ ก็ ไม่ทรงอนุญาตให้บวชแต่ถ้าไม่เป็นภาระ ก็บวชได้ เพราะฉะนั้น การบวชเนี่ยก็ไม่ได้จำกัด อย่างเช่นเด็กเล็กๆพระองค์ท่านก็ให้เจ็ดขวบ เจ็ดขวบนี่ก็ คือ ปาก้อนก้อนหินไล่นกไล่กาได้ ก็ประมาณนั้น เห็นจิมมี่นั่งตรงๆลูกนั่งยืดอกยืดไหล่ยืด หลังอย่านั่งหลังขด ฉะนั้นการบวชเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แปลกมากก็คือ มันทำให้คนเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มี <coughs> นายพลคนหนึ่งเกษียณแล้ว อายุมาก ท่านก็มาปรารภให้ฟังท่านบอกว่าท่านครับ มี ลูกหลานผมเนี่ย คือเป็นทหารตัดหญ้าขับรถดูแลบ้าน ประจำบ้านของท่านมันน่ารัก ท่านเมตตามันเหมือนลูกเหมือนหลาน แต่มันติดเหล้า ติดเหล้าแล้วเสียงานเสียการ ท่านก็เลยถามว่ามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างไหม ผมก็แนะนำว่าน่าจะเอาลองมาบวชดูนะลองเอามาบวชดู เอามาลอง สักเดือนสองเดือนน่าจะหาย ท่านก็เลยเอามาบวชนะครับ ตอนที่ บวชเป็นสามเณรเสร็จกลับเข้ามา ในโบสถ์ ตอนที่ท่านจะประเคน เนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ประเคนบาตร ท่านก็ก้มลงกราบ ไอ้พลทหารเนี่ยในพลนะก้มกราบพลทหารซึ่งเป็น คนงานที่ ช่วยท่านอยู่ในบ้านเนี่ยก้มกราบแล้วก็ถวายบาตร พลทหารท่านนี้ <coughs> ร้องไห้โฮ เพราะว่า ไม่คิดว่าตัวเอง จะได้รับความเคารพ จากเจ้านายขนาดนี้เจ้านายกราบสามครั้งเสร็จ เขาก็ร้องไห้ สะอึกสะอื้นพอสมควร คงจะตื้นตันใจ แล้วก็บอกว่า นายครับผมจะเปลี่ยน นิสัยทั้งหมด หลังจากบวชแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนใหม่ มันเกิดแรงบันดาลใจอย่าง ชนิดที่เรียกว่า คาดไม่ถึง หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย เป็นคนท่านส่งเรียนจนกระทั่งจบปริญญา แล้วก็เป็น มีงานมีการที่ดีทำ ที่เล่าให้ฟังนี่ ก็เพื่อจะบอกว่าบางทีเนี่ย การบวชมันก็เปลี่ยนคนได้อยู่ที่จิตสำนึกของเรา เด็กตัวเล็กๆเช่นสามเณรตัวน้อยๆอยู่ที่บ้านก็ไม่มีคนสนใจ วิ่งเล่น ธรรมดาธรรมดา เณรเฟิร์สเณร บอส วีรกรรมเยอะเมื่อคืนเนี่ย จะต้องโดนไม้เรียว ฉีกหมอนเล่นตีกันกระจาย นี่เห็นไหมเก็บกด ก็มาบวชก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยนะ อืม ก็ค่อยๆดัดกันไปไม้เรียวดัดบ้างคำสอนดัดบ้างฝ่ามือดัดบ้าง อืม ก็เหมือนกับโลกทั้งหลาย เวลาที่เขาจะฝึกสิงโต ให้อาหารบ้างดัดนิสัยบ้างฝึกเสือฝึกม้าฝึกอะไรพวกเนี้ย วัวควายช้างม้าฝึกได้ เราเป็นคนเราก็ฝึกได้ครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าดันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ด้วยกันเนี่ย คนที่ได้รับการฝึกฝน ตนเองดี เป็นผู้ประเสริฐที่สุด ใครไม่ฝึกฝนตนเองต่อให้มีทรัพย์สินสมบัติ ก็เอาไม่อยู่ พ่อแม่เป็นเจ้าสัว ส่งทอดมรดกทรัพย์สินสมบัติให้ลูก ท่านตายจากไปลูกก็แย่งกัน เพราะว่าไม่ได้ฝึกทางด้านจิตใจไม่ได้ฝึกทางด้านหาเพิ่ม รักษาของเก่าก็ไม่ได้ แย่งชิงกันเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น หรือบางที เราเนี่ย คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีคน เคารพนับถือ แล้วก็หลงลืมตัว ก็ เสียพระเสียคนเสียเณรได้ เพราะฉะนั้นการบวชเนี่ยอยู่ที่จิตสำนึกของเราที่จะ แก้ไขตัวเอง ให้ดีขึ้น ระยะเวลาที่ท่านบวชสั้นมากสั้นขนาดไหน สั้นเหมือนกับ งูแลบลิ้น เทียบกับชีวิตราชการเทียบกับชีวิตทางบ้านเทียบกับความสะดวกสบายที่มีเตียงนอนของตัวเองห้องน้ำส่วนตัวมีรถส่วนตัวมีคนใช้คนดูแลส่วนตัวเนี่ย ความสะดวกสบายนั้นเราเบื่อแล้ว เรามา แสวงหาชีวิตแบบพระพุทธเจ้าเหมือนพระองค์ท่านสะดวกสบายในปราสาทสามฤดู แล้ววันหนึ่งออกบวชไปอยู่ในป่าในเขาเป็นฤาษีชีไพรเนี่ย แต่นั่นพระองค์ท่านอยู่ ตลอดชีวิตเลย ลำบากก็ พิจารณา แก้ไขไป เพราะฉะนั้น ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่จะไปธุดงคสถานในวันนี้ขอเป็นกำลังใจ ให้ท่านทั้งหลาย รับพรนะคุณโยม น้องเนนนั่งดีๆอย่าเอาเท้าออก ปิดฝ่าเท้าให้ดี สูนั่งตัวตรงๆอายะถาพร้อมกัน อายุวัฒ ทโกธนาวัฒทโก เสริวัฒทโก ยาสวัฒทโก อ่านิมนต์ฉันครับ
ขอบคุณครับหลวงปู่ ขอเชิญคุณโยมรับประทานอาหารแม่ไปนะครับ